สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคยแล้วก็คลิป Energy Check In นะคะ ก็ Energy Check In เนี่ย วันนี้ Energy รวมนะคะ เปิดมาตึดึง Energy เกี่ยวข้องกับคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ คราวนี้เนี่ยพูดถึง Energy รวมของความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันอยู่ในช่วงที่เหมือนกับว่า คุณหรือว่าเขาเนี่ย มีคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่เนี่ย ยุ่งมาก คือมีกิจกรรมเยอะ มีเรื่องให้ต้องออกไปทำ มีธุระปะปังใดๆ คือชีวิตดูไม่หยุดนิ่ง ไม่ว่างเลย ต้องใช้คำนี้ ไม่ว่างเลย ยุ่งมาก ประมาณเนี้ยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาหรือทั้งคู่ ประมาณนี้นะคะ นี่เป็น energy โดยรวม คราวนี้เนี่ยมาดู energy ฝั่งเขากัน energy ฝั่งเขา เค้กว่าตัวเขานั่นแหละ อาจจะเป็นคนที่เป็นคนธาตุไฟอะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คือ energy ฝั่งเขาตอนนี้คือเขาอะ หนึ่งคือมีแผนที่จะ เดินทางหรือว่าปรับเปลี่ยนย้ายงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่หรือว่าเดินทางอะค่ะ เดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วก็ เขามีการคิดแล้วก็วางแผนอนาคตอะไรบางอย่างไว้ ที่ ตอนแรก เคยวางแผน เรื่องนึงแบบนึง แต่มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนใจเลื่อนออกไปหรือเลือกที่จะทำอีกแบบหนึ่งแทน เคไม่รู้ว่าไอ้แผนนั้นน่ะมันคือเป็นแผนของเรื่องความสัมพันธ์เรื่องรักเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไร แต่ว่าเขามีการ เปลี่ยนแผน แล้วก็ เหมือนเลือกที่จะไปทำอีกแบบหนึ่งแทน แต่เคไม่รู้นะว่าเจาะลงไปแล้วมันคือเรื่องอะไรนะคะ คราวนี้ในขณะที่เอาแล้วแผนเนี่ยที่เขาเลือกอะเขารู้สึกว่าเขามั่นใจกว่า มันเป็นคำเนี้ยว่าถ้าทำแบบนี้หรือว่าเลือกงานนี้หรือว่าถ้าเลือก ไปทำ จุดๆๆในสถานการณ์นั้นที่นั่นตอนนั้นน่าจะดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ทีนี้ energy ฝั่งคุณน่ะ ตอนนี้คือ energy คุณก็คือวุ่นวายกับ <laughs> ใครอะกับเพื่อนเหรอเพื่อนร่วมงานญาติพี่น้อง การวุ่นวายในที่นี้คือการไปพบเจอ ไป spend money หรือว่าไปใช้เงินหรือมีคนติดต่อมาขอยืมเงินหรือคุณไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วหารกันจ่าย หรือมีการเอาเงินไปบริจาคทำบุญ หรือบริจาคให้กับ คนที่เขาเดือดร้อนหรือต้องการเงิน อาจจะเป็นบริจาคเงินหรือข้าวของอะไรเงี้ยค่ะ หรือเพิ่งไปทำบุญมาก็ได้ อันนี้เป็น energy โดยรวมของตัวคุณ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ พฤษภกันมังกรหรือ กรกฎตุลนะคะ ตามไพ่นะ ทีนี้เนี่ยถามว่าแล้วตอนเนี้ยไม่ใช่ตอนนี้สิ ทั้งที่ผ่านมาจนตอนเนี้ยเขามองคุณยังไง เขาเห็นคนที่ อดทนกับเขามากๆ เห็นคนที่พร้อมจะอยู่ข้างเขา พร้อมที่จะเดินไปกับเขา ไม่ว่าเขาจะเจอเรื่องที่มันเครียดแค่ไหน เจอเรื่องที่มันหนักหนาสาหัสแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะพูด โดยเฉพาะคำพูดอะพูดอะไรที่มันไม่น่ารัก หรือว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรที่มันแบบ ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย หรือเจ็บช้ำน้ำใจอะไรเงี้ย คุณก็ยังอดทน แล้วก็ยังยอมเข้าใจเขา ยังยอมที่จะอยู่ข้างเขาแม้ในวันที่ลำบาก ประมาณนี้ แล้วก็เหมือนกับคุณยังยอมที่จะเข้าใจเขาในนิสัยบางอย่างที่ถ้าเป็นคนอื่นน่ะ คนคงหันหลังให้เขาไปแล้ว คงทิ้งเขา คงปล่อยมือจากเขาไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ในขณะที่ตัวคุณถามว่าเวลาคุณมองไปที่เขาคุณเห็นอะไร คุณเห็นคนที่ ครบพร้อม perfect ดีมาก เก่งมาก perfect มาก เป็นคนดีคนนึง เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ เก่งในเรื่องชีวิตเงินทองการทำงาน เป็นคนที่ perfect มากเลย ก็คือถ้าให้คะแนนก็คือ9เต็ม10อ่ะ หักไป1มันก็อาจจะเป็นเรื่องอะไรที่มันก็เป็นแบบ นิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คุณมองว่าเขาเป็นคนที่ครบ perfect ถูกใจ ถูกสเปค ตรงสเปคคุณสุดๆ แล้วก็เป็นคนที่น่าชื่นชม คุณมองเขาแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยถามว่า แล้วตัวเขามองความสัมพันธ์นี้อย่างไร เขามองความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ มีการให้และรับที่มันเท่าๆกัน เขา ขาดเรื่องนึงคุณก็สามารถเติมให้เขาได้ คุณขาดเรื่องนึงเขาก็สามารถดูแล take care แล้วก็เติมให้คุณได้ในเรื่องนั้นๆ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอบอุ่น แล้วก็ ดูแลหัวใจกันดีมาก เขามองแบบนี้นะ มองภาพรวมความสัมพันธ์อะเป็นภาพรวมความสัมพันธ์ที่ดี แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาอยากดูแลคุณอะเป็นห่วงเป็นใยอยากดูแลอยาก take care ให้คุณยิ้มได้มีความสุข บางผู้บางคนนะ บางคู่นะ เขาชอบมากเวลาที่คุณทำเสียงน่ารักน่ารัก หรือเวลาที่คุณยิ้มน่ารักน่ารักอะเขารู้สึกว่ามันน่ารักน่าเอ็นดู เป็นความรู้สึกเนี้ยแบบ คุณเวลาคุณทำเสียงน่ารัก หรือทำ baby talk หรือว่าทำแบบ ยิ้มแล้วแก้มคุณมันอ้วน หรือแก้มคุณมันน่าจับอะไรเงี้ย คุณแก้มเยอะ หรือเวลาคุณยิ้มมันน่ารักอะเขารู้สึกว่า คุณน่ารักจังเลยประมาณนั้นในความสัมพันธ์นะ แล้วก็ตัวคุณถามว่าคุณมองความสัมพันธ์นี้ยังไง คุณดู <laughs> ดวงในความสัมพันธ์นี้เยอะมากเลยเหรอ แบบคุณไปดูดวงเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี้ยเยอะบ่อยอะไรประมาณเนี้ย คือถ้าตามหน้าไพ่อะนะว่าคุณมองความสัมพันธ์นี้ยังไงอะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ พระเจ้าประทานพรมาให้ไปขอพรแล้วได้มาเป็นความสัมพันธ์ที่มัน ที่ตรงตามคำขออะ แบบคุณเจอคนที่ตรงตาม list ตรงตามคำขอของคุณที่คุณเคยไปขอพรให้ได้เจออะไรประมาณนี้ค่ะโดยเฉพาะถ้าไปขอพรกับเทพผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตามหน้าไพ่นะแล้วก็อีกความหมายในนึงคือคุณดูดวงเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี้ยเยอะมากบ่อยมาก <laughs> เค้กเห็นเท่านี้นะจากไพ่นะทีนี้ถามว่าตัวเขาอ่ะคิดว่าตัวเองอ่ะนำอะไรมาสู่รักนี้ความสัมพันธ์นี้นะคะ ตามไพ่อ่ะตัวเขาคิดว่าตัวเขานำความ สนุกสนานความมีชีวิตชีวาความตื่นเต้นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะมาสู่ความสัมพันธ์นี้แล้วก็ทำให้คุณยิ้มได้ทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นทำให้ตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่ดีขึ้นอะไรเนี่ยในความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ยเขารู้สึกแบบนี้นะทีนี้ถามว่าตัวคุณล่ะ ตัวคุณรู้สึกว่าตัวเองนำความรักและความจริงใจเข้ามาสู่ความสัมพันธ์นี้ รักแบบที่เป็นรักแท้รักจริงทุ่มเทหมดหน้าตักหมดใจ แล้วก็เหมือนอยากรักอยากดูแล มากๆแบบเป็นการทุ่มเทที่ ไม่มีเผื่อใจอ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วตัวเขา มองว่าสิ่งที่ท้าทายหรือสิ่งที่ยากในความสัมพันธ์นี้คืออะไรโอ้โห คนนี้เป็นคนธาตุไฟแน่ๆเลยจากไพ่อ่ะคือเขาอ่ะ มองว่าสิ่งที่ท้าทายในความสัมพันธ์นี้นะคือเขากลัวว่า เขาจะเสียอิสระ อิสระหมายถึง อิสรภาพในการ ไปเจอเพื่อนการตัดสินใจการทำนู่นนี่นั่นด้วยตัวเองตามใจตัวเองอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่า มันก็ยังเป็นเรื่องยากและเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับเขาอยู่ที่เขาจะต้องเหมือนปรับตัวเองแล้วก็ทำตัวให้ชินว่าเฮ้ย ไอการมีอิสระเนี่ยมันอาจจะต้องถูกปรับไม่เชิงว่าลดลงแต่มันต้องแบบมันไม่ใช่หนึ่งคนแล้วมันไม่ใช่ซิงเกิลแล้วอะมันคือคู่มันคือ couple มันคือการแบบปรับตัวเองว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นคนที่ตัวคนเดียวแล้วนะเรามีคู่เรามีแฟนเรามีคนเดทด้วยแล้วนะอะไรประมาณนี้เขารู้สึกว่าอันนี้ยังเป็นสิ่งที่ยากแล้วก็ แอบท้าทายสำหรับเขาอยู่ว่าเขาจะปรับตัวยังไงเขาจะปรับความคิดตัวเองยังไงให้มันชินกับการที่ มีคุณไปด้วยมันก็สนุกดีนะไม่จำเป็นจะต้องแบบไปสนุกคนเดียวไปเจอเพื่อนก็พาคุณไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่สิ่งที่มัน ยากแล้วก็ท้าทายสำหรับคุณน่ะก็คือการ เรื่องแรกเลยคือการ ไม่กดดันในเรื่องอนาคตจนเกินไปคุณรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องยากที่จะบอกตัวเองให้แบบอย่าคาดหวังมากเลยอะไรประมาณนี้มันยังเป็นเรื่องยากยากสำหรับคุณอยู่แล้วก็การหวนนึกถึงอดีตเรื่องที่เคยทะเลาะกันหรือเรื่องอดีตของเขาแบบเรื่องแบบคนเก่าๆแฟนเก่าเขาอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งเรื่องของอดีตระหว่างคุณกับเขาที่เราเคยทะเลาะกันเราเคยมีเรื่องที่มันไม่เข้าใจกันอ่ะบางทีคุณรู้สึกว่ามันก็ยากที่จะลืมไปบางทีมันก็ยากที่จะลืมในสิ่งที่เขาเคยพูดกับเราอะไรเงี้ย <coughs> คุณรู้สึกว่า มันก็ยากในบางเรื่องในบางทีมันก็ลบไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะคุณก็ยัง working on it ก็คือพยายามที่จะจัดการ จัดการความคิดลบๆ หรือว่าจัดการความทรงจำเหล่านั้นให้มันจืดจางลง หรือว่าให้มันอยู่ในที่ที่มันควรจะเป็นในหัวของคุณในใจคุณ อะไรประมาณนี้ คราวนี้สิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดในตอนนี้นะคะ นั่นคือ เขาอยากให้คุณรู้ ว่าเขารักคุณจริงๆ รักจากใจ แล้วเขาก็จริงใจมากๆ เท่าที่คนคนหนึ่งจะสามารถทำได้เลย เขาก็ all in อ่ะเขามีเท่าไหร่เขาก็ให้หมดนะ โดยเฉพาะความรักหัวใจและเวลาที่เขามีอ่ะเขาให้คุณหมด เขาพยายามแล้ว แล้วเขาก็อยากให้คุณรับรู้ตรงนี้ไว้ด้วยว่า เขารักจริงๆ แล้วก็จริงใจกับคุณมากที่สุดเลยประมาณนี้นะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ สิ่งที่คุณอยากให้เกิด สิ่งที่คุณอยากให้เกิดคือหนึ่งคุณอยากให้คำทำนายจากหมอดูจากเค้กหรือว่าจากการที่คุณไปขอพรมานู่นนี่นั่นน่ะ คุณอยากให้คำทำนายเหล่านั้นน่ะเป็นจริง เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้หรือคนคนนี้เป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ย หรืออยากให้คำขอพรของตัวเองเป็นเรื่องจริงเกี่ยวกับคนคนนี้ เช่นถ้าคุณขอให้ได้เป็นแฟนกันขอให้ได้แต่งงานกัน คุณก็อยากให้มันเป็นเรื่องจริง อยากให้เกิดขึ้น อยากให้เห็นผลอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวคุณน่ะ อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยสนับสนุนหรือช่วยอวยพรหรือช่วยให้คุณกับเขาสมหวัง ด้วยกันในเรื่องของความรัก อันนี้คือสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้น ไพ่ก็ออกมาแบบ <laughs> ทีนี้ไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุปอะ ไพ่บอกว่าคุณกับเขาอะจะได้ ใช้เวลาใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็ได้ทำคือไพ่บอกแค่ว่าคุณกับเขาจะได้ทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่างร่วมกัน จะได้สร้างอะไรหลาย ๆ อย่างร่วมกัน แล้วก็เขาเรียกมันเป็นสร้างแบบ สร้างอนาคต สร้างความสัมพันธ์ สานความสัมพันธ์น่ะ แล้วก็สร้างความทรงจำที่เต็มไปด้วย emotion ความทรงจำที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ความรู้สึกที่ดีๆ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ กินข้าวร้านนี้แล้วอร่อย มี moment ที่เดินจับมือกัน อะไรที่มันเป็น memory เล็กๆ ไปจน memory ใหญ่ๆอะแล้วมันมีความรู้สึกเกี่ยวข้องอะค่ะไพ่บอกว่าจากนี้ไปจากวันนี้นาทีนี้เป็นต้นไป คุณกับเขาอะจะได้สานสัมพันธ์แล้วก็สร้าง moment เหล่านี้ไปด้วยกัน เป็น moment ที่น่าจดจำนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เสียงเค้กอาจจะ สั่นๆนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยสบายช่วงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ